สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนสวย
สบายดีพี่น้องตอนนี้มาปั่นหน้าซอยหลาน บ้านนาการ
<laughs>
กับบ่าวคำตัน
กระบอกกัปตัน
ที่แรกอะสิมาหลบก็เลยบ่ได้หลบซ้ำพี่น้องเลย หลบทางป่า
ว่าสิให้ระบาวมาหลบอันเห็ดหัวซอยพี่น้องเอ้ย
แต่หน้า
หัวอยู่หน้าน่ะก็ยังว่างบ่แล้วเนาะ บานนี้บัด ให้มาหลบ กับคะนาบัด <laughs> มามามาเห็นคะนาขาดพี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อคืนนี่เห็ดจึงปึง
แล้วบ่าวก็แนมเห็นเอ็มลอยเป็นสิบกว่าขวดอยู่ในกระติกนะ
เออนะ มื่ออื่นเนี่ยครับฝนตกเอาก้าเนาะพี่น้อง ยามไห้ยามหน้าเลยลำบากแน่แล้วบ้านนี้ เห็ดคูปี้พี่น้องเอ้ยนี่นะ คันเฮาบอนป้านต้านไว้นะมันลงมันลงอัน ไปคลองแห้งเนาะ ก็เลยเห็ดต้านไว้ ต้านน้ำเขาอัน หน้าแน่ หน้าแถวนี้เนาะมันโนน มาบ่าวออกมาลุยซอยมื้อนี้
อ๋อ โอ้
อ่ะถอดเสื้อแล้ว
เออมากินแน่
เนี่ยพ้นกับไปปล่อยลงมา เดี๋ยวหน่อยจะสิไปเอาน้ำ
ไม่เถอะกูตาแต่ไปดึงบ่ลงกูละไปดึง
ป่า ก็สิเต็มเมื่อยเติบ เคยเถ่าไปทางใดบ่เคยเถ่านี่ ป้ากับอีหลาหายังเนาะท้าตะกะแตนบ่จักกลับ
จัก
บ่ได้เขามาหาหน่อไม้ได้น่ะ
ใส่วางนี่ก่อนไปเท้า อ่ะมันนุ่นๆไว้นี่วาง
เขามาหาหน่อไม้ได้ห้ามเอ้ยบ่แม่นละบ่าวมึงได้น่ะ
ไอ้บอยน่ะเสือแดง
หาหน่อไม้
ผู้เสือแดงบ่แม่นแล้วก็อีหลา หาอย่างเนาะน่ะเนาะหาตักแตนบ่จัก
จกกระจกอักแห่เลี้ยวหลังกูพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมื้อนี้กะ มื้อนี้ก็ขอบอกขอบใจละบ่าวหลายๆเนาะเสียสละเวลามาซอย ลานสาวกับลานชายนี่โหมาซอยบ่าวกัปตัน
หน้าเจ้าของก็ยังอ่างปางอยู่พี่น้องเอ้ยมาเอาข้างนี้ก่อน
<laughs> มาเอาทางนี้ก่อน อุ้ยไขมันเป็นหมัดหมัด
มาหลบกันหน้า
<laughs> ว่าบ่แม่นซิกแพคเศร้าไขมันล้วน <laughs> โอ้ย
ไขมันล้วน
บ่าวกัปตันก็แล่นซอยผู้นั้นผู้นี้ยามหน้า <laughs> เมื่อก่อนก็ไปเอากะให้แม่เฒ่าไล่เพิ่นต่อมาก็เอาให้ให้แม่เพิ่นซอยแม่ก็พอปะเนาะ กับพ่อเฒ่านี่ไปแจมแจมหน่อยนึง
ๆโอ้แต่
พ่อเฒ่าไทยอันไทยไทยกันซ่อนขั้นบ่เป็น
ให้หนึ่งบ่ได้
<laughs> ให้หนึ่งว่า
เออไปไทยไปคาดให้ให้หนึ่ง
เอ อร้านทรายไปไทยไปขาดให้ให้หนึ่ง
แต่ละบ่าวนี่ก็สิบ่คือเก่าเมื่อหลังเด้อสิไปซอยหม่องละสองมื้อสามมื้อบัดนี้สละแล้ว
นะนี่ภาษาเอาใกล้ๆนี่
เอ้ย
คุณเอาใกล้ๆนี่มองมันนูน
ตีนตีนมัน
เออเอามันตีนมันห้ำบ่คุดก็อย่าคุดต้นนั่นแหละ
ตีนมัน
คุดให้ให้หน้ามันโกนลงนำ
แล้วมันมันหล่นมันจะแผ่ตีนมันน่ะ
แล้วก็คุดล่ามไปนี่ละเบาเสริมน้ำในเด้อในก้นจ้าละเบานั่นน่ะ นี่ แล้วก็นี่ มันคือโยดคักแท้เนาะ คันแม่ละเบาอัน เราถือกหน้า หลัดเอาน้ำอยู่เทิงก็สิสบายอยู่ดอกเนาะพี่น้องน้ำสิบ่ได้ไหลแห้ง
คือไทยหุดไว้นะ
เดี๋ยวสิไปเอาน้ำให้เบากลับก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิเป็นลม
กล้ายังสั่นคิดดิดอยู่
หน้าฮะกระเถิกไม่ขาดแล้วพี่น้องเอ้ย มันหับคลองน้ำลายเนาะ อนาคตต่อไปนี่หน้าที่ Sawphaeng เบิกนี่ก็คือ ขาดเบิดไปเบิดเนาะพี่น้องเพราะว่า น้ำแกงเด้น้ำแกงถ่วมกูปี น้ำแกงสีถ่วมคูปีพี่น้องเลย แต่ว่า Sawphaeng เถิกนะย้อนนาโนนเนาะ แล้วก็แป้งหน้าที่เห็นเขาตัดทางเห็ดมาติดมาตอนนะให้มันงาม โอ้ยซองพี่น้องเออซองระบ่าวกับหลาน นั่งคุยกันเอ็มร้อยก็สิเศร้าเย็นเบิดแล้วบ่กินจักเถื่อ
ยิบอยู่ได้สบายดี
อืม
สบายดีน้ำบ่าวเมื่อเงงจังมาพ่อกัน ต้มต้มมันเป็นเต้าหัวนี่ก็แม่น <laughs> พันละยะ
<laughs>
หาละหาละเมื่อก่อนนะ
สั่งภรรยาเมื่อก่อนแล้ว
สั่งพันละยะเมื่อก่อนเป็นห่วงแม่
แบะบ่ทันปล่อยเด้
น้องบอสอยู่ก็ไปเออ
เอาบอสไปใส่เลย
เนี่ยเสียงหัว
เธอบ่ย่านบ่นอนอยู่ผู้เดียวนะเนาะ บัดนี้ก็ได้ทางเขาเที่ยงสบายเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้ทางเขาเที่ยงเนี่ยก็ผู้บดเงินหลาย มันเป็นหมื่นเพื่อได้พี่น้องเลย ระบายน้ำเขาน้องแล้วพี่น้อง เริ่มสิหลายเริ่มสิเต็มเลย <coughs> เมื่อนี้งัวควายหลายหลายอยู่ทงนาเจ้าแพงตอนเช้าเห็นกะหลาย เต็มอยู่ โอ้มีทั้งควายลำควายหลอน ไปเอาน้ำกลับมาพี่น้องผู้เต็มเลย วู้ ว่ากัปตันนี่ก็ป้านไว้เนาะพอเท่าดูเนี่ยก็ไว้
บ่แม่นคนขยันได้พี่น้องเอ้ยมักจกมันผ้าขยัน
ป้าละเบา คุ้ยภายนอกคือยังหลายแท้นะ แม่นว่าห้ามคุ้ยเขาละเบาห้าม ข้าพเฒ่าข้าค่ำนะแม่นเยอะ ป้าคุ้ยเรายังหลายอะไร สาวสามสิบผู้เด้อฮะ
ว่าพื้นที่เลี้ยงละลาย
โอ้ มันหักแปลกว่ามีเบากินเนาะ มีคุ้ยคือบ่มีเบาวะ
โอ้ยมันอยู่แถวป่า
ตัวใดมาขุดกระแสมีบะ
อยู่แถวป่า บ่โอ้ครับ
โอ้ยแต่เก่าเขาไปโคกนี่เห็นควายเบ้าได้ทำเลย อ่ะเบิ่งว่า
เอาส่วนมาดู
เบิ่งว่าเบิ่งควายน้ำกันพี่น้องเมื่อนี้เบิ่งธรรมศาสตร์เบิ่งทงไห่ทงหน้าฮะ
พอเอาส่วนมาส่วนดินขึ้นมาแปลง
เออให้มันเป็นท่า
ควายดอนบ่อยากลายแต่เก่าควายควายดอนคือลาย
น้ำสิเขาให้นี่นะลงให้นะอีกให้นะสองให้นะรับน้ำเต็มๆเลยนะ สองให้เบิกนะขาดมุนปุยปุ้ยแล้ว
เฮ้ยมันก็สิบ่ลายปานใดดอก
บ่ได้ย่างว่าสิบ่ลาย
คือเห็นหลานเคยมาอยู่มื้อเช้านี่
ว่าแล้วว่าเห็นลานเคยโอ้ยจนงงเวิด ลานเคยใส่ก็ เบาที่ว่าซ่านี
เบาท พี่น้อง แต่ความฝันยังบ่ทันเป็นจริงดอกเพิ่นก็ยังจู้จี้จู้จี้กันอยู่
อาบ่าว มาเอาข้าวปลูกลงแซ่ให้ผู้สาว
เออ
วุ้ยวะ เขาท่าเด้วะ
เออ
เขาเบากับตันกับเคยเถาดีใจหุ่มหุ่มมีคนมาหลับพระละซอย
เนี่ยมาแล้ว
แบบนี้แม่
เออ แบบนี้แม่เนาะหำ
บ่แรกๆใหม่ๆก็จะว่า อันนั้นบ่จักบัตรอันนั้นนะ
เข้าใหม่ประมัน
เออ
ทั้งเบิ่งหาละปกติผู้ชายว่าอยากได้เด็กคู่คนดอกตอนหมักนะเอาใจเบิด
ว่าระบาบ่คือเด้ ระบาบ่คือเด้
โอ้ยอ่ะรอลุดรอชม
<laughs>
บ่าวบ่คือแห้งก็ดีแหละไผสิบ่อยากเห็นแนวดีๆแนวบ่ดีบ่อยากเห็นมันได้ได้เมื่อยเห็นเลย
ลูกหลานก็พอแห้งแล้วบ่อย่าให้ถึงระบาวครับ
จบเลยพวกมันคือดอน
มันอันนั้นโพดมัน
จกเก่าบ่ฮะมัน จกเก่าได้น่ะนะ
ตอบมือไปตับตับ
เจ็บมือเธอได้หรอ มันแข็งดินแข็ง
คุดระบบปัวปัวเว้ย
บ่ฮัม
ด้ามกระนักเจ็ดไผผ้าใส่ด้าม
ตะกี้มันดำไม่ไผ่แล้วมันฮักเลยก็เลยเอาใส่ใหม่ได้ดำนะ พี่ฮัมคุดมาใส่ตัวปากมันทะลุนี่ฮัม
คุดบุงว่ะ เจ๊ปากคือ
คุดผู้ได้ขางผู้ขางผู้
เออมันต้องคุดเอาส่วนกู
รถเข็นแม่ไปหายืมรถเข็นไปก็ได้ใกล้
บ่บ่ เอาส่วนเหยียบเหยียบเหยียบดินเอาเป็นก้อนเป็นก้อนไปจุดจุด
บ่ เด้นะบ่าวเจ้าก็คุดจากคลองนั่นละบ่าวใส่ทางหลังมันนะ แปลกอะไรมือนี่ป้องงัวควายเต็ม สงสัยเขาตกกะลายแหละเขาไหลแล้วมันมาโฮมตรงนี้
เออลัดไปลัดมาแล้ว
อืม
มันมาเลยถูกนี่แล้ว
มันกับบ่มานอนข้างคืนขี่ใส่เนาะ <laughs> ขี่ใส่มันเป็นฝุ่น
ย่ำแรงเนาะ
เขามาไล่เอา
เขามาไล่เอา
อ่าเบิ่งสำนีก่อนเนาะพี่น้อง สิย่างไว้ห้องเคยเถ่าอีกก่อนสงสัยบ่ได้ยิน
ว่างๆสู้กับมาหาแถมให้มันสุดขั้นเนี่ยมันสุดสูงไว้โหลดเนี่ย
ไม่ ละบ่าวผู้ขยันนะกะแถมให้ล้านมันสุดโลด โว้ย
มึงจะมาคืออะไร
<laughs> หัวหัวควันเลยละบ่าวกะ อ่า เบิ่งงัวเบิ่งควายสุอีหลานะเก็บ เก็บหอยบ่เนาะหรือเก็บตักแตนเนาะ สาวแพงกสิคอปิดคลิปก็เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่สบายดีสบายดี